คือเครื่องดนตรีสมัยใหม่อ่ะ เขาพยายามจะยก ยกเสียงนั้นมาเสิร์ฟให้คุณเลยนึกออกปะ
อืมอืม
นึกออกไหมคืออย่างสมมติว่าพี่อัพ Gibson เนี่ยเขาพยายามจะทำให้ให้เสียงเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับที่ศิลปินเล่นเลย
อืม
ซึ่ง มันไม่เหมือนหรอก มันไม่เหมือนเพราะอะไรไม่เหมือนเพราะว่า
วันนั้นวันนั้นพอดีผมดูคลิปคลิปหนึ่งที่ว่าเบนลงเพิ่งลงไปที่ว่าอ่าสนทนากันสามคนเนาะ
อืม
แล้ววันนั้นพอดีมีมี
อืม
เอฟ ซี พวกเราเข้ามาถามว่า เออบิ๊กอัพมันเป็นเห็นวันนั้นที่เบนคุยกันเบนจำได้ไหมที่ว่าบิ๊กเขาบอกว่าบิ๊กอัพวินเทจอ่ะบิ๊กอัพแบบเก่ามันดีกว่าแบบใหม่
อ๋ออ่าอ่าอ่านึกออกละจำได้
อ่าอ่า ทีนี้ผมก็เลยเริ่มนึกขึ้นนึกนึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้ครับเบน ถ้าเราย้อนกลับไปอันนี้ในความคิดนะเบนนะในความคิดผมที่ผมทำบิ๊กอัพอยู่นะ
เออ อืม อืม
ถ้าเราคิดแบบนี้ได้ไหมเบน คิดเล่นๆนะ ผมถามว่าและตอนที่ว่าวินเทจเนี่ยเป็นตอนที่เขายังใหม่เหมือน Gibson ห้าเก้ารุ่นแรกหรือ Fender ห้าเจ็ดห้าเก้ารุ่นแรกกันเป็น ที่มันยังใหม่ตอนตอนที่ออกจากออกป้ายแดงออกจากออกจากบริษัทอันเป็น ตอนนั้นกำลังใหม่อัน เสียงมันดีหรือเปล่า
เออ
เพราะส่วนมากที่เราได้มาเจอสัมผัสถึงทุกยุคทุกวันนี้เป็นเหมือนเป็นว่าก็คือมันผ่านการเล่นมามาเต็มที่เลยเป็นบางบางตัวมันเลยได้เสียงที่โอเคครับเป็น แต่คำถามก็คือว่าถ้ายุคที่เป็นวินเทจเป็นแล้วมันยังใหม่อยู่ครับผมเสียงมันดีหรือเปล่า
อืม
เออ
เออ
เหมือนเหมือนถ้าเราดูจากศิลปินใช่ไหมเป็นเหมือนแกรี่มัวที่เล่น Gibson อ่าจิมมี่เพจ Gibson อีริกแคลปตันหรือว่าใครหลายๆคนที่เล่นหรือว่าไออีริกจอห์นสันส่วนมากจะเป็นตัวเก่าทั้งนั้นเลยเป็น
อืม
แต่ผมเกิดคำถามอย่างหนึ่งว่าและตอนที่มันยังใหม่อ่ะกีตาร์พวกนี้ยังใหม่อยู่
อืม
เสียงมันเป็นยังไงไม่รู้มันมันเสียงดีเหมือนทุกวันนี้ไหมอ่ะ ตอนที่ออกมาครับผมนั่นแหละก็คือคำถามว่าคำว่าวินเทจอันเป็นยุคที่ผลิตมาสมัยก่อนก็คือค่ากำหนด เขาไม่มีเครื่องอะไรกำหนดให้มากก็เป็นก็คือพันกาเอาบ้างอะไรบ้างสมัยก่อนนั้น ผมยังคิดอยู่ว่า มันกำหนดไม่ได้เหมือนทุกวันนี้เป็นทุกวันนี้มันกำหนดได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มากกว่าเกือบทุกตัวนะเป็นเพราะว่าเขากำหนดได้ใกล้เคียงกันหมด นั่นแหละแต่นี่ผมผมเกิดคำถามว่าและตอนที่มันยังใหม่มันมันเสียงดีหรือเปล่าวะ <laughs> เออ
อืม
เออเนี่ยที่ผมผมยังมีความถามเพราะว่าเราเราก็เกิดไม่ทันเนี่ยเป็นยุคนั้นมาเห็นตอนนี้ว่ามันมันเดินมาเต็มที่แล้วแต่ละตัวคือเล่นเล่นผ่านร้อนผ่านหนาวมามามาเต็มที่ทั้งนั้น
อืม
เออเบนเคยจับไอ้ตัวที่สภาพยังยังยังดีอยู่ไหม
คือ อืม อืม
เหมือน Fender ปีเก่าๆหรือ Gibson เก่าอ่ะไหม
คือคือเนี้ยเออ คือผมผมมองว่าอย่างนี้คืออันดับแรกอ่ะเราต้องมองก่อนว่า
อืม
เสียงดีมันคืออะไรก่อน อ่าถ้าถ้าถ้าเสียงดีอ่ะมันหมายถึงว่าเราดูศิลปินเราเล่นแล้วเสียงดีถูกไหม
อ่า
อ่าไอ้ค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ครับ
ถ้าเกิดถ้าทุกคน ถ้าทุกคนน่ะได้ลองเล่น original จริงๆอ่ะ ผมว่านะ ไม่ชอบกันหรอก เสียงมันไม่ดี อ่าแต่แต่คืองี้เพราะว่าไอ้คำว่าเสียงดีอ่ะคือผมมักจะใช้คำว่ามันเหมือนกับว่าเราโดนเครื่องดนตรี spoil อะบอย
อืม
เหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยเราติดเหมือนเหมือนกับที่เหมือนกับที่เขาถามเรื่อง Gibson เปลี่ยนเป็น Gibson น่ะ
อืม
เอ่อ คือเครื่องดนตรีสมัยใหม่อ่ะ เขาพยายามจะยก ยกเสียงนั้นมาเสิร์ฟให้คุณเลยนึกออกปะ
อืมอืม
นึกออกไหมคืออย่างสมมติว่าพี่อัพ Gibson เนี่ยเขาพยายามจะทำให้ให้เสียงเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับที่ศิลปินเล่นเลย
อืม
ซึ่ง มันไม่เหมือนหรอก มันไม่เหมือนเพราะอะไรไม่เหมือนเพราะว่า <coughs> ที่เขาเล่นเนี่ยมันเกิดมาจาก ตัวเขาเล่นน่ะนึกออกไหม
ครับเออ
อ่าคือหมายถึงว่า คือกีตาร์เนี่ยเสียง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 ปิกอัพหรือเสียงกีตาร์เนี่ย ถ้ามันหนาหนาเกินไปอ่ะ ถ้ามันหนาไอ้คำว่าหนาเนี่ยไม่ได้หมายความแรงนะคือให้มันหนาให้มันฟูฉ่ำอ่ะ ข้อดีของมันก็คือคุณจะทำอะไรกับมันเสียงมันก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ถ้าคุณเล่นไม่เก่งคุณไม่มีความรู้เรื่องเรื่องสมมติคุณมีบอร์ดเอฟเฟกต์อยู่แล้วคุณก็วางมันมั่วๆมีอะไรแพงๆขยัดรวมแล้วก็ต่อเข้า amp แพงๆเนี่ยคุณเท่ากับคุณไม่มีความรู้เลยไงพอคุณไม่มีความรู้เลยรูปเนี่ย ถ้าปิกอัพเนี่ยมันบางอ่ะ มันไม่ compress ใดๆเลยมันไม่มันไม่มันมันไม่มีเสียงที่แบบว่าสำเร็จรูปให้คุณเลยเนี่ย แล้วคุณไปต่อมั่วๆแบบเนี้ยแล้วคุณไปเข้า amp อะไรขอให้แพงๆเอาไว้ก่อนอ่ะ คือคุณไม่เป็นเลยอ่ะ เสียงแม่งแม่งเหี้ยแน่นอนถ้าคุณเอา original ไปทำแบบนั้นอ่ะ นึกออกปะ แต่แต่ในทางกลับกันถ้าคนมันเป็นอ่ะ มันจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าปิกอัพแบบเนี้ยเอามาใส่ถ้าปิกอัพแบบสมัยใหม่เนี่ยเอามาใส่เนี่ยแล้วกูอุตส่าห์จัดเรียง setup ของกูมาอย่างดีงามเนี่ย แล้วกูปล่อยให้ปิกอัพมันบังทั้งหมดอ่ะนึกออกปะ ปล่อยให้ปิกอัพมันบังทุกอย่างที่ที่กูอุตส่าห์สรรหามาเนี่ย
อืม
กายเงี้ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเหมือนการการเล่นเทคนิคเขย่าสายการ ดึงการอะไรที่มัน dynamic ต่างๆที่มันออกมาจากการฝึกฝนหรือการเล่นน่ะ แล้วไปปล่อยให้ปิกอัพมันบังหมด
อืม อืม
มันมันมันก็ไม่ได้ไง ฉะนั้นอันดับแรกอ่ะผมเชื่อว่า ถ้าคนเอาว่าถ้าคนเล่นกีตาร์ไม่เก่งนะ ไปเล่น วินเทจเนี่ยไม่ชอบหรอกเชื่อผม
ครับ
แต่ว่าเราแต่ว่าโอเคไอความชอบมันอาจจะชอบด้วยภาพลักษณ์หรือว่าแบรนด์หรือความค่านิยมอะไรเงี้ยแต่ถ้าหลับตาแล้วฟังเสียงให้เขาไปดีดนะ ถ้าไม่เก่งอ่ะไม่ไม่มีทางชอบหรอกเสียงบางแห้งแล้วก็เสียงแบบกรอบๆอ่ะเสียงแบบเสียงเหมือน
อืม
เหมือนเหมือนดีดเปล่าๆอ่ะ ไม่มีความฉ่ำใดๆทั้งสิ้นเหมือนมันดีดดิกเอากีตาร์ไฟฟ้ามันแกรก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 อย่างนั้นเสียงมันอย่างนั้นเลยนะ
อืม
เสียงมันอย่างนั้นเลยแต่ว่าพอเวลาเรามันดึงมันอะไรเงี้ยมันจะออก <coughs> ทีนี้คำถามที่บอยถามว่า ตอนใหม่ๆเสียงมันดีไหม ผมก็ไม่รู้หรอกเพราะผมไม่เคยเล่นเสียงใหม่แต่ว่าถ้าผมเทียบกับ
อืม
เทียบกับดอกลำโพงอ่ะ แต่ผมไม่เล่นผมเล่นดอกลำโพงเยอะไงดอกลำโพงอย่างอย่างสมมติเราเล่น
เออ
Jensen ที่เป็น Alnico รุ่นรุ่น Alnico เงี้ย ที่มันเป็นดั้งเดิมเลยกับกับที่เป็นคำใหม่อ่ะแต่สเปคเหมือนกันหมดทุกอย่างอ่ะ
อืม
คือ ยังไงก็ถ้าเป็นดอกลำโพงเนี่ย ตัวที่ทำใหม่อ่ะมันจะเหมือนปิกอัพเลยคือมันจะฟูฉ่ำมันจะฟูฉ่ำมันจะไม่แห้งมันจะไม่มันจะไม่แห้งไม่สั้นไม่ไม่ไม่กดไม่อะไรเงี้ยมันจะฟูฉ่ำเสียงเสียงเหมือนเหมือนเล่น Seymour อ่ะเหมือนเราเพื่อ Seymour มาใส่อ่ะแล้วมันก็จะฟูฉ่ำอย่างนั้นอ่ะ มันความเป็น Alnico มันจะแรงมากรุนแรงมากแบบ เหมือน มันรุนแรงเกินไปอ่ะจนฉ่ำตลอดเวลาอะไรเงี้ย แต่แต่ถ้าถามว่าอันไหนเสียงดีกว่ากันเนี่ย
อืม
ถ้าคุณไม่ได้ ถ้าคุณแบบ ทำอะไรไม่เป็นกับมันอะของใหม่แม่งแม่งแม่งเพราะกว่า
อืม
แต่ถ้าคุณจัดเรียงแล้วเนี่ยจัดเรียงแล้วอะ ของเก่าดีกว่า
อืม
มันเป็นลักษณะนั้นเราก็ถามว่าถ้าถามว่าหลับตาแล้วแล้วฟังจริงๆอะผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ชอบของใหม่มากกว่า
อืม
อืม
ครับ
ใช่ มันมีน้ำมีนวลกว่าเรียกว่า
นั่นแหละอันนี้ที่
อืม
ครับที่ที่ผมได้ซ่อมอยู่บ้างนะเป็นนะไอ้ได้ซ่อมของวินเทจเก่าๆของปีเก่าๆที่ผมดูก็คือเหมือนเมื่อก่อนก็พันก็พันแบบก็ไม่ได้ใช้ใช้เครื่องเหมือนสมัยนี้นะเป็นนะ อ่าก็พันกับมือสมัยก่อนก็คือตี มั่วตัวขั้วตอกเอาเป็นก็คือมันจะเกิดเด้นเสียงที่มันแตกต่างกันครับผมก็คือแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันเลย
อืมอืม
อ่าแต่ว่าถ้าถ้าพันเล็บางตัวก็คือตีเลนเสียงออกมาที่เสียงที่ดีก็คือคุณชอบ แต่การจัดเรียงลวดสมัยก่อนก็เป็นโอ้โหครับเทียบปิ้นเทียบเทียบตะแคงเทียบอะไรมั่วตัวข้อตอกดีครับผมแต่บางทีมันเกิดเลนเสียงที่ดีออกมาครับผมอันนี้เรื่องจริงครับ อ่าใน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 ส่วนที่ผมทำมานะแต่ถ้าจัดเรียงลวดแบบละเอียดยิบเลยเป็นก็คือเรียงลวดมาสวยนี่โอ้โหเสียงมันมันไม่มีอะไรเลยครับเป็นเสียงมันพื้นๆอย่างนั้นนะประมาณ
อืม
แต่ว่านั่นแหละถ้าพัน custom มันเป็นก็คือ ก็จะตีลวดตะแคงไปตะแคงมาซิกแซกอะไรมั่วตัวขั้วตอกดีครับอ่ามันก็เลยเกิดเกิดเอ็นเสียงไงเป็นนั่นแหละแต่ไม่ใช่ทุกตัวที่จะเสียงดีเนี่ย อ่าแต่เดี๋ยวนี้ก็คือที่ผมบอกเป็นนะครับผมเขาจัดทำแบบแบบใช้เครื่องทำมันเป็นมันจะตีเท่าใกล้เคียงกันหมดเลยครับผม
อืม
อืมนั่นแหละก็เลยก็เลยมีความเป็นมาตรฐานในเป็นก็คือไม่เฉพาะตรงก็คือเหมือนรุ่น standard เนี่ยไม่เป็นเสียงจะใกล้เคียงกันหมด
อืม
อ่าแต่ถ้า
อืม
custom นี้ก็คือมันมันมันเป็นการจัดทำจากคนคนคนหนึ่งครับผมก็คือเป็นช่างเป็นช่างส่วนเป็นช่างคนหนึ่งที่เขาทำมาก็คือก็อาจจะกำหนดของเขามาอย่างนั้นก็เป็นนั่นแหละก็เลยนี่ก็แล้วแต่ส่วนความชอบนะแต่ว่าเหมือนถ้าเป็น standard สมัยนี้เป็นกันไหมครับจะจะใกล้เคียงกันหมดแต่ถ้ายุคเก่ามันก็คือแทบจะไม่ใกล้เคียงกันเลยครับบางตัวเห็นไหมก็เป็นเสียงดีบ้างไม่ดีบ้างเห็นไหมครับมันก็มีปะปนกันไป
อืม
อ่าครับแต่เดี๋ยวนี้ก็คือมันมันเป๊ะกว่าครับผมก็คือมันใกล้เคียงกันมากกว่า นั่นแหละ
อืม
เออนั่นแหละที่ผมผมก็ผมก็มีคำถามเป็นเรื่องที่ผมผมว่าผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าและตอนที่มันมันออกใหม่ๆผมยัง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 คิดว่าเอ๊ะแล้วมันดังเสียงมันเป็นยังไงเนาะเพราะเราเราก็เกิดไม่ทัน
อืม
เออผมว่า ถ้าตอนที่มันออกป้ายแดงมาเนี่ย
อืม
ตอนที่เขาขายกันวันแรกกันเป็นได้เอามาเสียบเล่นกันน่ะ แอมยุคแรกๆสมัยนั้นนะ เออกับ
อืม
การเล่นสมัยก่อนนั้นเป็นเขาก็เล่นแบบเหมือนว่านั่นเป็นนั้นเขาก็เล่นยุคนั้นก็คือมันเหมือนตอนห้าเก้ามันออกกันเป็นตอน Gibson ห้าเก้ามันออกอะมันเป็นเพลงแนวไหนไม่รู้นะที่ดังยุคนั้นที่ว่า Les Paul ทำออกมายุคแรก
อืมอืม
เอออยากฟังว่าเสียงมันเป็นยังไงเนาะ
จริงๆห้าเก้าก็ Les Paul ก็เล่นแบบนั้นไง Les Paul ก็เล่นออกเป็นทางแจ๊สใช่ไหมตัวตัว
เออ
Les Paul เองอ่ะ
เออ
ถูกป่ะเขาจะเล่นเป็น
ครับ
clean clean ออกทางแจ๊สออกแบบ surf music เป็นแบบกีตาร์บรรเลงวินเวนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยน่ะ
เออ เออครับนั่นแหละ
ชาโดอะไรอย่างเงี้ยน่ะก็เป็น feel แบบนั้นแหละ แต่ที่มันดังคือมาดังตอนหลังก็คือคนเอาล็อกเล่นล็อกอะเอามาเอาเอาห้าเก้ามาเล่นบนบนอย่างอื่นน่ะ
เออครับนั่นแหละแต่ว่า เออครับนั่นแหละ
เออมาดังเออ
ดูเคยมีคลิปหนึ่งอ่ะเป็นที่ว่ามีมีคนลองกีตาร์ Gibson นี่เป็นคลิปที่ว่า Les Paul แกยังไม่เสียนะ อ่าแล้วแล้วทีนี้แกก็ไปเล่นให้ดูด้วยเป็นแกก็จับเล่นให้ดูด้วยครับผมที่มันมีคลิปของ Les Paul ครับผม Mister Les Paul ครับผม อันนั้นผมเห็นเทค
เนี่ยเนี่ย
เทคนิคการเล่นของแกก็เหมือนเป็นว่าคือแกเล่นเป็น surf rock เป็นคล้ายๆเป็นเกง clean ออกมาใสๆแกเล่น
อ่าใช่ใช่
เออเออนั่นแหละครับผมเสียงแน่นเปี้ยเลยครับผมนั่นแหละเสียงแต่แต่ว่าพอฟัง
เออ
<coughs> พอฟังแล้วก็คือมันไม่ได้ห่างกับ Fender อะไรมากกับเป็นยุคนั้นนะ Gibson เนอะ เออหรือว่าเป็นมันเป็นยุคของโทนเสียงประมาณนั้นสมัยนั้นนะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
เออ
นั่นแหละก็คือ
นั่นเลย
<coughs> ก็คือเหมือนที่ที่ที่บอยบอกอ่ะ คืออ่าคือของวินเทจเนี่ย มันเหมือนกับ มันเหมือนเป็นวัตถุดิบที่มันมันพร้อมปรุงอ่ะความรู้สึกผมนะ
อ่า
มันเอาไปผสมกับ
ครับ
ต่างๆนานาได้อ่ะมันบิดได้เพราะว่าด้วยด้วยด้วยตัวมันอ่ะ
อ่า
มันแทบไม่มีรสชาติอ่ะ <laughs> บอกว่าตัวมันไม่มีรสชาติ มันไม่มีรสชาติอะไรเลยอ่ะถามว่าคุณเหมือนเหมือนแบบ
<laughs>
เหมือนคุณแบบเอาแต่เกลือมาจิ้มเกลือแล้วแตะลิ้นอ่ะมันไม่อร่อยหรอก แต่ด้วยความที่มันเป็นเกลือมันบิดได้เพราะมันมีแต่เค็มความเค็มอย่างเดียวไง แต่ถ้าเกิดว่า
เออ
ถ้าเกิดว่าปิกอัพสมัยใหม่มันเหมือนเป็นแบบเกลือปรุงรสอ่ะผมรู้ผมอ่ะมันมีพร้อมเลย มันมันมีเสียงแบบทุ้มกลางแหลมของมันอ่ะในปิกอัพเลยอ่ะความรู้สึกผมอะเวลาผมใช้อ่ะ มันมันมีครบครบครบประมาณหนึ่งเลยอ่ะมันเหมือนปิกอัพใหม่มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนคนอร์
อืม
<laughs> นึกออกว่าคือโอเคคุณไปปรุงได้หลายอย่างแต่ว่ามันก็จะมีรสชาติของคนอนั่นแหละตามไปตลอดตามหลอกหลอนทุกที่อ่ะเออลักษณะมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เออ เออ เออ
ใช่มันมันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่คนที่ต้องการดีไซน์อะไรที่มันเป็น unique เฉพาะตัวมันเลยไม่ค่อยชอบ
อืม
เออเพราะว่าเอาไอ้นี่ลงไปปุ๊บกูเล่นเหี้ยอะไรแม่งเหมือนเดิมหมดอ่ะ
ครับ อืม
แล้วแล้วแล้วแม้กระทั่ง
ไอ้ผมอย่าง
อืมครับ อ่าแม้และกระทั่งแม้กระทั่งไม่
ไอ้ผมอย่างเดียวก็เป็น
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ปิกอัพนะเหมือนล่าสุดเนี่ยผมรีวิวเนี่ยเอฟเฟกต์บูติกเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนกัน
เออ
เขาจะมี character ตายตัวเลยว่าแบบอย่างเงี้ย
เออ
คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณจะเป็นไอ้หน้าไหนก็แล้วเหยียบปุ๊บเนี่ยกูให้มึงอย่างเงี้ย
เออ
มันเหมือนมันเหมือนเราซื้อผงปรุงรสโลโบอ่ะเป็นซองอ่ะ
เออ
แล้วคุณเทคุณเทคุณไม่ต้องทำกับข้าวเป็นก็ได้อ่ะคือคือมึงลวกหมูให้สุกอ่ะแล้วมึงก็เทโลโบไปเสร็จคลุกแดกเป็นลาบทันทีนึกออกว่า
เออ
<laughs> ไม่ต้องมาต้องแบบไม่ต้องมาหอมซอยทั้งสิ้นอ่ะมันมันสะดวกพร้อมกินถามว่า มันอร่อยไหมถามว่าถ้าคุณเอานิ้วจิ้มแล้วแตะคำนี้อร่อยสิอร่อยมันพร้อมกินมันอร่อยอยู่แล้วแต่ถามว่า
เออ เออ
เวลาผมจะเป็นผมเป็นเชฟผมจะไปปรุงอย่างอื่นให้มันผมจะสร้างเมนูของผมเองหรืออะไรเงี้ยมันไม่มันไม่มีหรอก
อืม
มันทำไม่ได้
อืม
เออ
ใช่ใช่ อืม
เออ
เออคำถามนี้คงคงจะโอเคกันนะครับผมอ่าอ่านี่คือผมผมตั้งคำถามเองเลยครับผม
เออ
อ่าอันนี้มาถกกันนะครับผม
เพราะว่าอย่าง อืมเพราะว่าอย่างอ่า ผมเคยลอง original อย่างห้าเก้าก็เสียงดีแต่ผมเคยลองของปีหกหกอ่ะเสียงกากมาก
<laughs>
หกหกอ่ะปีหกกากมาก กากจนผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนผมเล่นพิกอัพตัวไกลอ่ะ อย่างนั้นเลยแต่ว่าเออคือคือ
อ่า ตอนตอนหกหกนี่ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอานิโก้สามก็เป็นตอนนั้นเริ่มเริ่มมาเป็นอานิโก้สามนั่นแหละเสียงมันคาบลูกคาบดอกมันมันจะ
อืมครับว่าเออ อ
มันมันืจะเสียงมันจะแปลกๆอยู่ก็เป็นนั่นแหละตอนนั้นนะ
ม
อ่าถ้าถ้าตอนยุคอานิโก้สามอานิโก้สี่เป็นก่อนจะขึ้นห้าครับผมยุคยุคช่วงนั้นก็คือไม่ได้เรื่องเลยครับผมอานิโก้สามอานิโก้สี่นี่คือใช้ไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
เสียงจะจะ
อืม
เสียงมันจะบี้บี้แบนแบนยังไงก็ไม่รู้ครับ
ใช่ใช่ถูกเลยคือมันเหมือนมันจะแรงก็ไม่แรงจะใสก็ไม่ใส
ใช่ครับ อ่า
มันใสแต่แรงแบบ แปนๆน่ะ
ครับนั่นแหละดังแป่นๆอย่างนั้นครับนั่นแหละที่ผมเคยซื้อมาลองก็เป็นอ่าตอนยุคยุคนั้นนั่นคือตอนผมทำใหม่ๆเป็นผมก็ลองลองไปเรื่อยครับผมก็คือซื้อพวกอานิโก้สามเนี่ยมามา
ขุดกดแปนๆอืมเป็นแหลนเป็นแหลน อืม
test ดูเป็น ใส่เข้าไป
อืม
โอ้โหมันดัง ปีเก้าศูนย์ก็ไม่ใช่ humbucking ก็ไม่เชิงเสียงอะไรของมึงเว้ย
ใช่ใช่แล้วมันตลกอ่ะมันตลกผมก็เลยก็เลยว่ามัน
ใช่ครับ
คือด้วยด้วยความที่วินเทจมัน ในยุคนั้นมันไม่มีลายผลิตอ่ะมันก็แค่เป็น Strat ก็คือ Strat ใช่ไหมคอดำคอขาวแค่นั้นเองแล้วมึงก็แล้วแต่ปีมันก็มันก็ไม่ได้ถูกระบุอะไรไงแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
อ่าแต่ว่ารุ่นปัจจุบันเนี่ยไอ้เปียบใหม่เนี่ยมันระบุไง Texas Special รุ่นแฟตห้าศูนย์คือมันก็จะตั้งสเปคไว้เลยว่าไอ้รุ่นเนี้ยกูต้องทำทำอย่างนี้เท่านั้นรุ่นก็ต้องทำอย่างนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วพอมันมีชื่อรุ่นว่ามันก็เลยชัดเจนอ่ะอืม
ครับ ครับเหมือน เออผมดูผมเหมือนผมมองอย่างนี้นะเป็นเหมือนยุคยุคนั้นมันเป็นเหมือนตอนตอนหกหกอันเป็นของกิฟสัน น่าจะเรื่องมีปัญหานี้ก็เป็นก็คือตอนนั้น single coil ขึ้นมาเด่นนะครับเป็นเพราะว่าทาง Fender ทำมาตอนนั้นก็คือเริ่ม Fender เริ่มตีครับผม Fender เริ่มตีได้ single coil นี้ตอนนั้นคือเพราะตอนยกขุนหกศูนย์สังเกตให้เป็น Fender เริ่มดังเลยครับผม
อืม
เออ Gibson เหมือนทำมามาแข่งทำมาสู้กันก็เป็นแต่แต่
ใช่
Fender ยุคนั้นยุคคอดำของ Fender นี่โอ้โหมันก็แน่เหมือนกันก็เป็นถ้าถ้า single coil ตอนยุคหกศูนย์นี่ผมนับถือเลยครับผมตอนเริ่มคุณป้าเอบี้เข้ามาลายผลิตครับผมคุณป้าเอบี้เริ่มมาพันครับผมสุดยอดครับงานงานของหกศูนย์ของบิ๊กอัพ
ใช่
Fender ครับผมนี่คือสุดยอดเลยครับ นั่นก็ดู Stevie Ray Vaughan เล่นครับเป็น
อืม
อืม
ใช่
อืมครับนั่นแหละดูเสียงแน่ไม่แน่ครับผมตอนหกศูนย์เออของแน่เลยครับเสียง นั่นแหละ single coil ปรับปรุงขึ้นมาครับผมนั่นแหละตอนนั้นผมว่าเหมือนจะชนะ
อืม
hum นะครับผมเพราะ hum ช่วงนั้น drop ลงไปเลยเห็นไหมครับเป็นก็เลยต้องใช้ห้าเก้าขึ้นมาเล่นครับ ตอนหกหกเหมือนเป็นว่า Gibson ห้าเก้าศิลปินไหนเล่นมั่งอะเป็นก็สุดท้ายก็ก็เลยต้องดึงเอา
อ่าใช่
Gibson เก่ามาเล่น
ใช่ใช่
<laughs> นี่ผมมองอย่างนี้นะครับผมผมมองกลไกตอนนั้นครับผมผมมองผมมองตอนตอนตอนสั่งยุคนั้นครับผม
อืม อืม
นั่นแหละพอตอนนั้นสู้ single coil ไม่ได้จริงๆครับ ไวรัลเลยตอนนั้น single coil นี่ผมว่าโดดเด่นเลยตอนนั้น
อืม ใช่เพราะว่าในยุคนั้นมันก็จะมีไอ้พวกไอ้เนี่ยผมว่าพวกเนี้ยมาแรงแล้วก็ใช้
อืม
single coil พวกเพลงกีตาร์ในยุคนั้นเพลงเพลงกีตาร์มีเยอะมากนะกำเนิดพวก
อืม
surf music พวก พวกเวนเจอร์พวกเนี้ยไอ้พวกชาโดอะไรพวกเนี้ยแล้วมันเท่มากอ่ะแบบ
ใช่ครับ อ่าครับ ครับใช่ครับ
เป็น Strat แล้วเราเราเล่นเราเล่นเพลงบรรเลงอ่ะแล้วมันสร้างไอคอนเสียงว่าเมื่อคุณอยากจะเล่นกีตาร์ได้คุณอยากจะได้เสียงนั้นแล้วมันเป็นเสียง
ครับ
Strat แล้วมีคันโยกใช่ไหมโยก
ใช่ครับ
โอ้โหแบบเฮ้ยคันโยกอะสุดยอดอะไรเงี้ยใช่ไหมบนแบบสุดยอดอะมันล้ำยุคมากอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เอออะไรเงี้ย
นั่นเลย เสียง vibrato ที่มันมันจะแปลกกับกับกับไอตัวที่เป็น semi-hollow มันเป็นเหมือน Bigsby ครับผมของ Strat นี่มันจะโดดเด่นกว่า
อื ม อืม
นั่นแหละตอนนั้นตอนนั้นด้วยเพราะว่าด้วยเป็นคอยด้วยเป็นนะเป็นคอยก็คือมันไวไวต่อพุทธนะครับผมเพราะเป็นเป็นคอยเดียวเสียงมันก็โปร่งกว่าครับเออมันก็เลยเหมือนว่าเป็นความชัดมันก็ได้ยินเลย
อืม อืม อืม
อืม
ใช่
เออ
แล้วมันผมว่ามันนี่ด้วยมัน คือผมลอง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 ให้เขาดูตอนตอนไลฟ์ครั้งก่อนบางที่ผมไลฟ์คนเดียว คือ สมมติว่าเราเปิดเปิด volume ไว้ใช่ไหมแล้วเราก็เอา Strat มาเนี่ยแล้วเราเขี่ยเขี่ยไอ้เขี่ยสปริงอ่ะสายสั่นเลยนะ สายกีตาร์นะเออเหมือนมีเหมือนมีคนดีดข้างหน้าเลยนะ เพราะว่ามันมันมันถึงกันอ่ะมันถึงกันแล้วด้วยความที่ปิกอัพมัน
เออ
single coil มันมันมันกว้างอะไรด้วยอะไรต่างๆนะผมว่ามัน
เออ
มันเลยไปมีเสน่ห์ แล้วเวลาเราโยกมันจะมีเสียงกึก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 อะเวลาเราโยกมีกึกกึกกันนึกออกว่าถ้ามัน
เออ
Strat อะแต่ถ้าเป็นพวกถ้าเป็นพวก Bigsby พวกอะไรพวกนี้มันจะ
เออ
มันจะ
ครับ
มันจะมีแต่วู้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 อะไรเงี้ย มันมันไม่มีเสน่ห์ต่อต่อให้ยุคปัจจุบันเนี่ยผมว่าต่อให้มี Floyd Rose มีอะไรแม่งก็ยังมีเสน่ห์สู้ ไอ้ของ Strat ไม่ได้ การสะอื้นการอะไรในการโยกอ่ะมันมันสะอื้นกว่า แต่ถ้าเป็นของไฟรถมันก็จะอุ้ยอุ้ยคือมันเสียงมันมัน control ได้ได้แบบดั่งใจอ่ะ
บอยเขาเหมน ซ่อม Modify Setup อื่นๆ ทุกอาการทุกปัญหา ช่างชำนาญการทางด้าน Pick Up เป็นพิเศษ บอยเขาเหม็น ติดต่อได้ทาง Facebook เลยครับ อนุวัฒน์ custom กีตาร์ relic ช่าง relic คนแรกของไทยที่ทีมช่างจาก Fender Custom Shop ยู เอส เอ ยังบอกว่างานดีกว่าพวกเขาซะอีก custom กีตาร์ทำสีด้วยสูตรผสมไนโตรแบบดั้งเดิมที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ติดต่อได้ที่ Facebook อนุวัฒน์เขียวเกลี้ยงได้เลยครับ PAPABenzworld สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับกีตาร์มากมาย ทั้งสอนกีตาร์ แสดงสด test อุปกรณ์ ทำ custom กีตาร์ และอื่นๆ ติดตามได้ทั้ง YouTube ไอ จี Facebook Page TikTok ในชื่อเดียวกัน หากทุกคนที่กำลังรับชมคอนเทนต์นี้อยู่ แล้วชื่นชอบว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ อยากให้ทุกคนช่วยกัน donate บริจาคตามเลขบัญชีนี้ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นทุนในการทำคอนเทนต์ต่อๆไป